นี่มาถึงคำว่ากองสมาธิอันเป็นอเสขะ เมื่อเข้าใจคำว่าสมาธิ นั้นแล้ว ก็ให้นึกต่อไปว่า ความเป็นสมาธิของพระอเสขะคือผู้หมดกิเลสอาสวะนั้น จักมีอยู่โดยไม่ต้องเจตนา เช่นเดียวกัน ทั่วคุณสมบัติใดๆของสมาธิก็ย่อมมีอยู่แก่ท่าน ถ้าหากว่าพระอรหันต์จะเข้าสมาธิ มันก็กลายเป็นการพักผ่อน พิเศษ หรือจะเรียกว่าการเสวยความสุข ก็ได้ ส่วนหนึ่งเท่านั้น ไม่เป็นไม่ใช่บทเรียนไม่ใช่บทฝึกหัดไม่ใช่การกระทำ อย่างของบุคคลที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ นั่นกองสมาธิของพระอรหันต์จึงแปลก จากกองสมาธิของคนที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์